ก็ไม่น่ากระทบเนาะเพราะตอนนี้ดีดกลับมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ Toncoin อ่ะ นี่ดีดกลับมาแล้วนะครับบวกมา 3.4% นะครับ <laughs> แต่มันก็ยังไม่เท่ากับตอนที่ทางด้านของอะไรนะCPI data รอบก่อนออกเนาะ เนี่ยแหละร่วงลงมายับยับนะครับยังดีดกลับขึ้นมาไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสถานการณ์ ของ Toncoin เนี่ยก็ถามว่า เป็นเชนใหม่เนาะ ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ผมดูคร่าวๆแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เจาะลึกสักเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ย Toncoin หยุดไปเนี่ย4 ชั่วโมงเนี่ยโดนโจมตีชัวร์เนี่ยไม่ใช่นะครับระบบแนมจะอั้นนะครับ <laughs> มันไม่ไหวนะแล้วก็บอกว่า transaction นะความเร็วตั้ง150,000 ครั้งต่อวินาทีนี่ก็คือ คนกดพร้อมกันนะครับโอนพร้อมกัน transaction พร้อมกันถอนซื้อเนี่ย ขายหรือว่าโอนกระเป๋าใด <laughs> ต่อมีกระเป๋าใดพร้อมกัน 150,000 ครั้งเนี่ยในวินาทีเดียวเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะครับแต่อย่างว่านะครับความเสถียรของแต่ละเจ้ามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ขึ้นอยู่กับว่า ระบบเขารองรับได้มากน้อยเพียงใด เหตุการณ์นี้นะครับไม่ใช่เกิดเพียงแค่เหรียญ Toncoin เท่านั้นนะที่เกิดขึ้นนะ เหรียญ Toncoin เนี่ยไม่ได้มีแค่เหรียญ Toncoin ที่เกิดนะครับก่อนหน้านี้เกิดกับ Solana มาแล้ว Solana ก็มีสถานการณ์นี้เช่นกันแต่เขาก็กลับมาได้นะครับกลับมาได้นะครับแต่ก็ยังมีติดติดขัดขัดอยู่นะ Solana เนี่ย บางทีอ่ะมันไม่ได้รวดเร็วมากขนาดนั้นนะครับก็นักพัฒนาของทางด้าน Solana แกก็พยายามแก้ไขให้มันราบรื่นอยู่ นะครับราบรื่นและรวดเร็วมากกว่านี้ Toncoin ก็น่าจะได้รับบททดสอบอยู่พอสมควรนะครับในครั้งนี้ ในการที่อยู่ดีๆข่าวของทางด้าน CEO ของแทงแกมโดนจับตัวไปไม่พอนะ ระบบของ Toncoin ล่มไปอีกเนี่ย ก็ถือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่พอสมควรนะครับต่อมาเข้าสู่เนื้อหาของ XRP กันบ้างนะครับ ข่าวด่วนนะครับทางด้าน 25 House นะหรือว่า 25 House Swalk เหรอSwalk หรือ Swake เนี่ย นั่นแหละครับเขาได้โพสต์นะครับบอกว่า breaking news นะครับ IMF นะครับหรือว่าธนาคารโลกเนี่ยยกย่องให้ Ripple นะครับหรือ XRP นะครับ ว่าเป็นระบบการชำระเงินที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับการทำธุรกรรมข้ามโลกถามว่าเพื่อนๆเคยดูยังเคยดูแหละเอกสารตัวนี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วเราก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งพอพูดเรื่อง IMF ยอมรับนะครับใกล้ๆบ้านเราเลยครับ <laughs> ใกล้ๆบ้านเราเลยนะ ทางด้านของคุณแคนนี่นะเคนนี่เนี่ย เขาได้ออกมาทวีตนะครับ บอกว่าประกาศด่วนนะครับ ประธานาธิบดีของเวียดนามนะครับ โตล้นเนี่ย ประกาศในการประชุมของคณะรัฐมนตรีที่ว่าด้วยธนาคารของเวียดนามทั้งหมดนะครับ จะใช้ XRP สำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดนทั่วโลกนะครับ เริ่มตั้งแต่ไตรมาส 2 ของปี 2568 นะครับ หรือว่าปีหน้าปี 2025 นั่นแหละ น่าจะพร้อมๆกับประเทศจีนนะครับ แล้วก็ธนาคารบางแห่งที่ร่วมมือกับทางด้าน SBI Japan นะครับ จะเริ่มใช้ XRP ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 นี้ หรือว่าสิ้นปีนี้นะครับ ไตรมาส 4 นี้ไวมากๆนะ Japan นี่มาก่อนการนะครับ น่าจะเริ่มต้นก่อนเขานะ ที่จริงแล้วทางด้านสหรัฐเนี่ยก็ น่าจะเริ่มมีการใช้งาน มากกว่ามาก่อนอยู่แล้ว น่าจะมาก่อนอยู่แล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามีข่าวต่อนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข่าวด่วนนะ Ripple Lord นะครับเขาบอกว่า SEC นะครับไม่สามารถอุทธรณ์คดีได้หลังจากวันที่ 17 ตุลา นะ XRP เราบอกว่า ก็คือคิดง่ายๆก็คือศาลเขาปัดตกนั่นเองนะครับ ใน ความต้องการของกลต.หรือว่า SEC เนี่ยเขาบอกว่า ต้องการให้ทบทวนคำตัดสินหรือข้อกำหนดขอบเขตเกี่ยวกับอำนาจการ ควบคุมการขายสกุลเงินดิจิตอลของ Ripple โดยเฉพาะนะ ก็น่าจะโดนปัดตกนั่นแหละ <laughs> ถ้าไม่งั้นก็โดนไปแล้วนะครับ ตุลานี่เดือนไหน กันยาสิงหาตุลานะ ตุลาก็คือหลังตุลา ก็น่าจะไม่โดนนะ ก็น่าจะไม่โดนอุทธรณ์อีก